การปลูกบอนสีนะคะ นอกจากการเอาใจใส่ดูแลนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดศัตรูพืชแล้วนะคะ การใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นใบนะคะ และก็สีสันของเขาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้สวนสวยก็จะมาแชร์นะคะ แบ่งปันสูตรปุ๋ยนะคะ ที่ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้บำรุงบอนสี รดเขาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ได้ทั้งความสวยที่ต้นใหญ่ใบโต และแถมมีสีสันนะคะ ที่เข้มจัดสดใสแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ พื้นใบมันวาวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ สีเขียวก็เขียวเข้มแบบนี้เลยนะคะ ทรงใบนี่สวยนะคะ มีความพริ้ว ดูแล้วเขามีชีวิตชีวามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือบอนสีสุขภาพดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมีบอนสีสุขภาพดี สีสันสดใสนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ สวนสวยบอก ทุกขั้นตอนนะคะ และทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะมาแชร์สูตรปุ๋ยน้ำนะคะ ที่สวนสวยใช้รดบอนสี แล้วเขามีสีสันที่สวยงามเข้มจัดแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆ อย่างที่เพื่อนๆทุกคนรู้กันนะคะ การปลูกต้นไม้ให้สวยงาม ความใส่ใจก็ต้องมี เคล็ดลับดีๆก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ วันนี้สวนสวยจะมาแชร์แบ่งปันเคล็ดลับที่ใช้ในการดูแลบอนสี สูตรปุ๋ยน้ำนะคะ ที่ใช้ในการรดบอนสีทุกหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อช่วยให้เขามีสีสันที่สวยงามเข้มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ การปลูกบอนสีแบบนอกตู้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า ค่อนข้างดูแลรักษายากนะคะ คนปลูกจะต้องเอาใจใส่ดูแลมากๆเลย อันนี้สวนสวยนะคะ แชร์จากประสบการณ์ เป็นคนชอบปลูกบอนสี และก็มีใจรักบอนสีมากๆนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ บอนสีนะคะ เราจำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้เขาสดใสสวยงามแบบนี้นะคะ ถ้าเราปลูกตามมีตามเกิด ตามยถากรรมนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นไปได้ยากมากๆนะคะ ที่เขาจะเจริญเติบโตสวยงามสีสันสดใสแบบนี้นะคะ พระยาพันวังของสวนสวยนะคะ พื้นสีใบนะคะ แดงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแดงแปรดมากๆเลยนะคะ สวยงามนะคะ มีความพลิ้วที่ขอบใบ อันนี้สีเบญจรงค์นะคะ ผ่านการพักฟื้นมานะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะเพื่อนๆ แทงยอดใหม่นะคะ และแถมได้สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ บอนสีกวนอิมนะคะ เพื่อนๆปลูกรวมกันกับบอนสีเท้าสหัสเดชะนะคะ ดูพื้นใบเขาเลยค่ะเพื่อนๆ มีความสีขาวนวลนะคะ สะอาดแบบนี้เลยค่ะ ตัดกับสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ ดูนี่ค่ะ เส้นลายใบนะคะ ถึงจะเป็นบอนสีขาวนะคะ เพื่อนๆ เส้นลายใบเขาก็สวยงามนะคะ เราดูแล้วเขามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อันนี้เกิดจากการดูแลบำรุงเขานะคะ ทั้งใส่ปุ๋ยทั้งการเลี้ยงให้ได้แดดได้น้ำตามความต้องการของบอนสีนะคะ เพื่อนๆ เราถึงจะได้บอนสีที่สีสวยแบบนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ เราก็ใส่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่โชว์สีสันนะคะ แดดต้องได้และปุ๋ยก็ต้องมีนะคะเพื่อนๆ การใส่ปุ๋ยน้ำเพื่อเร่งสีสันให้เขานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ เห็นไหมคะนี่ สีสันสดใสมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ในเรื่องสีสันบนใบของบอนสีนะคะเพื่อนๆ จำเป็นมากๆตัวช่วยหนึ่งก็คือแสงแดดนะคะ ต่อให้เราใส่ปุ๋ยช่วยเร่งในการกัดสีขนาดไหนนะคะ แต่ในเมื่อถ้าเราปลูกในร่มอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ การใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งสีนะคะ ก็จะไม่มีผลอะไรนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะต้องใช้ควบคู่กัน และปุ๋ยที่สวนสวยใช้ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆรู้จักกันอย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นปุ๋ยบัวนะคะ ห่อสีแดงแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นสูตรนะคะ เพิ่มดอกเพิ่มสีสันนะคะ ตัวนี้ช่วยเร่งสีให้บอนสีของเรานะคะ มีความสวยงาม ใบใหญ่โตขึ้นนะคะ เพื่อนๆตัวนี้นะคะ ส่วนปริมาณในการใช้นะคะ สวนสวยใช้นี่ค่ะ หนึ่งก้อน นี่นะคะ ใช้ปุ๋ยบัวซองสีแดงนะคะ เพื่อนๆหนึ่งก้อน ผสมน้ำลงไปแบบนี้นะคะ ปุ๋ยหนึ่งเม็ดต่อน้ำห้าลิตรนะคะ เพื่อนๆ คนให้เขาละลายเสร็จแล้วนะคะ ใช้รดนะคะ หนึ่งอาทิตย์ต่อครั้งนะคะ เพื่อนๆตัวนี้ ใช้ผสมใส่บัวรดน้ำนะคะ รดลงไปในกระถางบอนสีของเราเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้สวนสวยจะใช้วิธีการตักนะคะ อันนี้ก็ตักรดลงไปเลยค่ะ ในกระถางบอนสีของเรานะคะ เพื่อนๆ รดลงไปรอบๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ความสวยของบอนสีที่บ้านของสวนสวยนะคะ เพื่อนๆ เราใช้วิธีการรดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะคะ จะเป็นการช่วยเพิ่มสีสันบอนสีของเรานะคะ ให้สีเข้มจัดสดใสนะคะ และก็การเจริญเติบโตที่ใบใหญ่ใบโตขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ พื้นใบเขาจะมีสีชมพูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือสวยมากๆนะคะ เห็นไหมคะนี่ ใบบอนสีนะคะ สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ เพิ่มสีสันนะคะ สวยมากๆ เห็นไหมคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีชมพูเลย นี่ค่ะ สวนบอนสีแดงนะคะเพื่อนๆ แดงงามแบบนี้เลยค่ะ